สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาซื้อของที่แมคโครนะคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลในการที่เรามาแมคโครวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันที่แมคโครนะคะ ไม่ใช่เจอกันที่ตลาดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีลูกค้าสั่งของเรามาค่ะ ท่านอยากจะทำบุญเนาะ เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยแหละค่ะ ท่านสั่งขนมมา แล้วก็ไหว้วานให้เราเป็นตัวแทนไปทำบุญแทนนะคะ เพราะว่าด้วยสุขภาพของท่านที่ไม่แข็งแรงแล้วค่ะตอนนี้ ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปทำบุญด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยไหว้วานเรา ยินดีค่ะ เมื่อลูกค้าไว้ใจนะคะ ให้เราเป็นตัวแทนไปทำบุญให้ เราก็ยินดีค่ะ ตอนนี้เราไปซื้อของกันที่แมคโครก่อนนะคะ ซื้อให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำบุญด้วยกันนะคะ มาดูกันว่าเราไปทำบุญกันที่ไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราทำบุญให้จริงๆค่ะ ตามที่ท่านได้สั่งมาจริงๆ ไม่ใช่ว่าหลอกกันเนาะ หลอกเอาเงินเขาแล้วก็ไม่ทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เนี่ยจะได้เห็นกันเลยว่าเราไปทำบุญให้จริงๆ ตามที่ลูกค้าสั่งลูกค้า ตอนนี้เราไปซื้อของในแมคโครให้ครบก่อนนะคะ
เข้ามาก็เจอแจ็คพอตเลยค่ะ
จ้า
มีคนลืมเงินแล้วก็โทรศัพท์ไว้ที่ด้านหน้า ก็เลยต้องเรียกพนักงานให้มาเอาไปไว้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ มาดูข้าวกันเนาะ เรามาดูข้าวกันนะคะ อันนี้ข้าวอะไรเนี่ย ที่เราอยากได้ก็เป็นข้าวหอมมะลิ ไปดูข้าวหอมมะลิกันค่ะ ข้าวหอมมะลิชาติโอเค เอาอันนี้แล้วกันเนาะ ข้าวหอมมะลิ10 โล
ที่ด้านหน้าแผนกมาค่ะเจ้าหน้าที่โปรดแจ้ง1205ที่ด้านหน้าแผนกมา
ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเราได้ของแล้วค่ะ เต็มหลังรถเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำบุญกันที่นี่นะคะ วัดผ่องพลอยวิริยาราม นี่ค่ะทุกคน เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดผ่องพลอยนะคะ นี่นะคะของที่เราเอามาทำบุญ มีขนมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ด้านหลังค่ะ อันนี้มาถึงวัดแล้วนะคะ วัดได้ค่ะท่าน เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนาะ ค่ะ
นะจับนะโอเคถ้ามันแตะเฉยๆ สาธุโยมมาแตะนะแตะฝั่งนี้อย่าตั้งตรงนี้นะเดี๋ยวตั้ง หนึ่งสองสามสาธุ เรียบร้อย พระวันตุเตเจริญสุขนะลูกสุขาพลังเจริญเจริญทุกคนนะ
ครับอีกทบหนึ่งแล้วค่ะโอเค
ของ โยมเป็นร้านส่งของหรืออะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
โยมทำเป็นร้านส่งของหรือเป็นทำเป็นร้านอะไร
อ๋อ กรรมนายเวรทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ และจงปกปักคุ้มครองเรา เชิญค่ะ ที่วัดนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เป็นโรงเรียนทราบว่าเป็นโรงเรียนของเนนใช่ไหมคะ
ก็เจริญพร ก็วัดผ่องพลอยวิริยารามนี้เดิมทีก็ เป็นวัดที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือว่าที่ญาติโยมรู้จักกันคือหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล ได้เป็นผู้มา ก่อตั้งขึ้นสร้างขึ้น โดยให้ชื่อว่าวัดผ่องพลอยวิริยาราม และก็ได้ ก่อสร้าง โรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้น เป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่สามเณร ซึ่งปัจจุบันก็มีสามเณรเข้ามา ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจำนวน 200 กว่ารูปด้วยกัน
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ทางวัดก็กำลังก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมสำหรับพุทธศาสนิกชน ที่เข้ามาถือศีล ที่วัด
อ๋อค่ะ ก็เชิญให้ ถ้าใครสะดวกก็มาทำบุญได้เลยเนาะ
ก็เชิญชวนญาติโยม
ค่ะ
ทุกท่านที่อาจจะร่วมกันจะร่วมสร้าง ศาสนทายาทหรือว่า สร้างถาวรวัตถุให้วัดนะ
ค่ะ โอเค อันนี้วัดผ่องพลอยวิริยารามนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างศาลาเนาะ
สร้างศาลาสมเด็จจารย์หลวงพ่อวิริยังค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าใครอยากจะทำบุญ ช่วงนี้เหมาะเลยค่ะ มาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ